สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีมังกรในเดือน สิงหาคมพ.ศ. 2565 ก็เปลี่ยนมุมใหม่ ไพ่ใบนี้นะครับผม บ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงและอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรได้ก็ใครที่เคยดูการทำนายผมก็จะรู้นะครับว่าผมทำนายแบบไหน ก็เปิดสีใบเพื่อความละเอียด อย่างเคยนะครับผม ไพ่ใบนี้ได้ Page of Cup Page of Cup หมายถึงอะไร Page of Cup หมายถึงตัวตนและบุคลิกลักษณะของชาวราศีมังกรผมจะบอกว่าไม่ค่อยชอบพูดครับ ไม่ค่อยชอบพูดไม่ค่อยชอบจาเป็นคนเงียบๆแล้วก็ไม่ชอบ show off บางคนจะบอกว่าบางคนนะบางคนไม่ใช่ราศีมังกรนะบางคน show off แสดง power โชว์ power แล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งแล้วก็ชอบแบบ การพูดเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเองเก่งหรอกอย่างเช่นว่าพูดแบบว่าฉันเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้แสดงอีโก้แสดงอะไรต่างๆกูเก่งอะไรอย่างเงี้ยใช้คำนี้นะไม่ได้แสดงให้ตัวเองเก่งเลยกับเขารู้ไตรู้ไส้รู้พุงหมดเลยนะแต่ไพ่เนี่ยจะบ่งบอกถึงว่าเด็กคนนี้มีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลฉลาดแยบยลจนบางครั้งทำความเครียดมันก็มีความเครียดสูง เราก็ค่อนข้างผิดแปลกแยกจากคนอื่นเด็กบางคนอยู่ตาม โลกของเหตุผลตรรกศาสตร์ถ้าถามว่าโลกของเหตุผลตรรกศาสตร์คืออะไรจะไม่ใช่ใบนี้ แต่ใบนี้ก็มีความเป็นเหตุผลเหมือนกันแต่จะมีความเป็นศิลปะศิลปินได้ด้วยแต่ฟังให้ดีนะว่าศิลปะศิลปินในที่นี้เนี่ยคือความเป็นแง่ของเขาเรียกว่าอารมณ์ และในแง่อีกแง่หนึ่งคือในแง่ของเหตุผลตรรกศาสตร์ถ้าเป็นใบเด็กถือดาบนี่คือเหตุผลตรรกศาสตร์ล้วนๆพวกนี้คือเถียงไปเถียงไปเถียงไปคือใครพูดอะไรใครทำอะไรจะเถียงกลับอย่างเดียว แต่ราศีมังกรถามว่ามันจะเงียบๆมันจะยิ้มๆบางใจมันก็แบบ ไม่เถียงหรอกแต่เถียงข้างในมันปฏิเสธไม่เห็นด้วยก็ข้างในแต่ผมจะบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยดื้อครับ ใช้คำนี้ก็ดื้อเหมือนกันนะแล้วบางทีถามว่าแสดงออกอะไรเนี่ยมันจะแสดงออกเฉพาะตอนเด็กมากๆเท่านั้นแหละ แต่ผมจะบอกว่าราศีมังกรตอนเด็กเนี่ยผมจะบอกว่าบางทีมันจะมีปัญหาเพราะความที่ไม่ค่อยชอบพูดไม่ค่อยชอบต่อต้านใครแล้วก็ไม่ชอบโชว์พาวมักจะโดนเพื่อนคนอื่นเนี่ยแกล้งหรือว่าทำอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุม อย่าให้กิเลสส่วนตัวหรือว่า ภายในมันออกถามว่าการที่ไม่ชอบพูดไม่ชอบแกล้งไม่ชอบพูดไม่ชอบที่จะไปต่อล้อต่อเถียงใครมันดีแล้วแหละเพราะว่าเราวางแผนของเราเงียบๆผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าการเงียบไม่ทำอะไร แล้วก็ ไม่ใช่หมายถึงไม่ทำอะไรนะก็คือหมายถึงว่าเงียบๆไม่ต้องไปตอบโต้เขาแต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคือคนฉลาดกว่า เพราะฉะนั้นราศีมังกรอาจจะมีความเครียดสูงแล้วก็บางคนอาจจะต้องหาทางระบาย นี่คือสิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับชาวราศีมังกรนะ ไพ่ใบนี้ดูเหมือนมีความสุขแต่ความจริงแล้วเนี่ยหน้าผู้ชายคนนี้มันทุกข์ มันเหมือนกับไม่รู้จะไประบายให้ใครฟัง มันมีความทุกข์อยู่นะสำหรับราศีมังกรหลายๆคนเพราะฉะนั้นถามว่าแต่เขามองที่ถ้วยหมายถึงมองเป้าหมาย mindset ของชาวราศีมังกรหลายคนจะดี ถ้าถามว่าราศีมังกรบางคนที่ ชีวิตตกต่ำมากๆตั้งแต่ตอนเด็กก็มีเหมือนกันเช่นไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนี่คือภาวะตกต่ำอย่างสุดยอดของชาวราศีมังกร คือคุณไม่มีเป้าหมายอ่ะแล้วคุณจะไปทำอะไรอ่ะเพราะคุณไม่มีเป้าหมายในการดำรงชีวิตแล้วเนี่ยแหละคุณจะบอกว่าราศีมังกรถ้าเขาจะประสบความสำเร็จได้คือเขาต้องมี passion เขาต้องมีเป้าหมายเพราะไพ่ประจำจริงๆของชาวราศีมังกรคือไพ่ความปรารถนารู้ไหมไพ่อะไรคือไพ่ Devil Devil คือถ้าเราพูดตรงๆ Devil ก็คือปีศาจนั่นแหละแต่ถามว่าทำไมปีศาจก็เพราะว่าแพะทะเลหรือว่า ถ้าพูดตามตรงๆไพ่ใบนี้ก็คือปีศาจเลยมันคือปีศาจคือตัณหาความปรารถนาถ้าเราพลิกความปรารถนาเราบางคนบอกอ้าวปีศาจไม่ดีปีศาจคือดีครับปีศาจเราเปลี่ยนเป็นแง่ที่ดีก็คือ Devil Devil หรือ Evil ถ้าในทางที่ดีก็คือแรงกระหายแรงปรารถนาแรง เขาเรียกว่าแรงปรารถนานี่ก็คือกิเลสเราเรียกว่ากิเลสแต่ถามว่าถ้าเราเปลี่ยนกิเลสไปในแนวทางที่ดีมันก็คือ ความปรารถนาหรือ passion ถ้าใน มันมีสองอย่างคือตัณหากับฉันทะนะสองอย่าง ถ้าตัณหานี่คือกิเลสหรือว่าพวกสิ่งมารสิ่งยั่วยวนล้วนๆคือ ความปรารถนาในทางที่ไม่ดีส่วนฉันทะคือสิ่งที่ดีคุณต้องมีฉันทะถามว่าผมไม่พูดนะฉันทะคืออะไรไปหาเอาเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเนี่ยก็คือไม่ค่อยชอบพูดนี่คือลักษณะนิสัยของชาวราศีมังกรบางคนว่าเอาผมยังไม่ได้พูดหรอผมพูดไปแล้วก็คือความที่เงียบๆไม่ค่อยชอบพูดขรึมๆและมีความเครียดสูง นะครับผมบางคนไม่ชอบพูดชอบจาและอย่างนึงตอนเป็นเด็กมักจะมีความคิดแปลกแยก คือไม่ชอบพูดหรอก อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าไม่ชอบพูดแล้วก็บางทีเนี่ยความคิดของคุณจะเหมือนกับผู้ใหญ่เลยเหมือนกับเด็กที่ไม่ชอบพูดไม่ชอบจาแต่ถ้าคุณพูดนะอย่าให้คุณพูดนะคุณน่ะจะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่สั่งสอน คนที่หัวงอกได้เลยแหละ ขอพูดตรงๆนี่พูดตรงๆไม่ได้พูดอะไรคือผมพูดว่าคุณจะสามารถสั่งสอนคนที่หัวงอกได้เลยคืองอกแต่ตัวแต่ว่า สมองยังเด็กผมพูดอย่างนี้นะผมจะบอกว่าบางทีราศีมังกรจะเป็นลักษณะแบบนี้สามารถสั่งสอนคนพวกนั้นได้คือประมาณนี้เลยแหละเพราะฉะนั้นถามว่า ทำไมตอนเด็กถึงมีปัญหาเพราะคุณเป็นแบบนี้ไงพอคนที่เนี่ยสมมุตินะ คนแก่บางคน เห็นลูกหลานเตะพัดลมล้มแทนที่จะไปตีหลานบอกว่า ทำไมโง่จังอะไรอย่างนี้แต่ดันไปตีพัดลมพัดลมมันไม่มีชีวิตจิตใจคุณตีมันมันก็ไม่รู้สึกหรอกหรือบางคนไม่ต้องไปตีลูกหลานถ้าฉลาดหน่อยก็เลยบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกนะมันไม่ดีนะหรือว่ายังไงก็บอกว่าวันหลังระวังหน่อยอะไรยังไงมันต้องมีวิธีสอนหลายแบบแต่ก็ไปตีพัดลมเด็กก็เลยบอกว่าอ๋อต่อไปต้องโทษพัดลมใช่ไหมเนี่ยแหละฉันจะว่าราศีมังกรจะรู้ทันเรื่องพวกนี้แล้วก็อาจจะสมเพชคนที่อายุมากกว่าหรือบางทีคิดต่างกับเพื่อนคิดอยากจะไปร่ำรวยคิดอยากจะไปอะไรผมจะบอกความปรารถนาเนี่ยแหละ คือ passion ของราศีมังกร ราศีมังกรถามว่าอาชีพอะไรเหมาะนี่พื้นดวงพูดยาวเลยนะ ราศีมังกรอาชีพอะไรเหมาะอาชีพอะไรก็ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีความทันสมัยหรืออาชีพอะไรก็ได้ที่ปฏิวัติหรือเปลี่ยนแปลง อะไรระบบเก่าๆระบบอะไรเก่าๆก็คือระบบที่มัน ใช้คำนี้นะที่มันแบบว่าตกยุค เพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งที่ใหม่ๆสิ่งที่แปรเปลี่ยนนี่คือหมายถึงว่าหรือปฏิวัติอะไรวงการทันสมัยอะไรพวกนี้และราศีมังกรผมจะพูดคำหนึ่งต่อให้คุณไม่ชอบพูดไม่ชอบเถียงแต่คุณดื้อครับบางคนก็อาจจะเป็นคนปากมากปากอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่า แล้วแต่การหล่อหลอม การสั่งสอนของใครแต่ละคนและราศีมังกรผมจะบอกว่าความจริงแล้วอาชีพที่เหมาะกับชาวราศีมังกร นักปกครองนักการเมืองก็ได้มันได้หมดนะผมจะบอกว่าราศีมังกรทำได้เกือบทุกอาชีพเพราะคุณเป็นคนเก่งสรุปนะราศีมังกรเป็นคนเก่งมีความสามารถแล้วมักจะรวย เราพูดถึงอดีตที่ผ่านมาผมจะบอกว่าอดีตที่ผ่านมาตอนเป็นเด็กอ่ะ ผมใช้คำนี้ ยันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยคุณเป็นคนที่มี sixth sense ใช้คำนี้ก็แล้วกันว่าราศีมังกรเป็นคนที่มี sixth sense คิดอะไรมักจะเป็นจริง เพราะอะไรผมจะบอกว่าคุณจ้องอะไรอ่ะคุณจ้องปลาเพราะฉะนั้นถามว่าอย่างเดียวที่ผมจะให้ราศีมังกรมีเลยคือโฟกัส นะครับผมพูดแค่นี้ มาดูปัจจุบัน ผมจะบอกว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยผมจะบอกว่าระวังการหักหลังระวังการถูกหลอกหรือว่าระวังความกลัวลึกๆภายในสันดานภายในจิตใจของตัวเองวันนี้พูดแรงนะขออภัยด้วย วันนี้เนี่ยไม่พูดคือผมจะบอกว่าให้ระวังความกลัวลึกๆของตัวเองบางทีนะเราจะทำอะไรผมสมมุตินะว่าบางทีเราจะไปข้างหน้าเราคิดว่ามันดีอยู่แล้วแต่ในใจลึกๆของเราเนี่ยเรากลัวมันจะทำให้งานพัง ถ้าเราคิดว่าเราไม่มั่นใจในใจลึกๆของเราเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ทำซะยังดีกว่า ก็คืออย่างเช่นว่าเราจะไป สมมุตินะคุณจะไปหาเสียงก็แล้วกัน สมมุติอันนี้สมมุตินะแต่ว่าบางทีในใจลึกๆของเราเราไม่ตอบโจทย์เลยว่าเราจะไปหาเสียงฉันคงทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องทำครับเพราะว่ามันไม่สำเร็จอยู่แล้วแหละเพราะในใจลึกของเราเราปฏิเสธว่าเราไม่มีทางทำได้ไพ่นี้คือฟ้องแบบเนี้ยก็คือความกลัวภายในจิตใจลึกๆมันแปลได้แบบนี้อีกอย่างนะเพราะฉะนั้นถามว่าคุณต้องมั่นใจในตัวเอง 100% ก่อนที่คุณจะไปทำอะไรว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้แล้วไพ่ใบนี้มันยังบ่งบอกว่าให้ระวังการหักหลังระวังการถูกจู่โจมระวังการถูกลอบทำร้าย สำหรับใครหลายๆคนที่เป็นชาวราศีมังกรนะครับผม ต่อไปไพ่อนาคตผมจะบอกว่าบางทีคุณจะไปข้างหน้าได้แล้ว ชาวราศีมังกรนะคุณจะไปข้างหน้าได้แล้ว แต่ไพ่ใบนี้หมายถึงความสำเร็จได้ด้วยแต่ว่ามันบางทีคุณต้อง อย่าประมาทอย่าประมาทนะสำหรับช่วงนี้อย่าประมาท จะสำเร็จอยู่แล้วจะมีอะไรหรือมีคนมาชวนในอะไรในแนวทางที่ดีแต่ว่าอย่าประมาทผมไม่ได้เตือนบอกว่าให้เฮ้ยอย่าล้มโลกทำเถอะ แต่อย่าประมาทไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่า ช่วงในอนาคตคุณอนาคตผมบอกเลยนะว่าอีกไม่นานคุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยบางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือได้เดินทางไป คงไม่ถึงต่างประเทศนะแต่ถ้าใครที่ได้เดินทางอาจจะได้ไปต่างประเทศถ้าเกิดมีโชค ผมจะบอกว่าเห็นไหมเพราะว่าทำไมเพราะว่ามันมีภูเขากั้นคุณอยู่บางทีอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้แต่ว่ามันมีอะไรกั้นคุณอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะได้เดินทางไปยากหรือว่าจะมีอุปสรรคขัดขวางคุณเพราะฉะนั้นช่วงนี้บางทีจะทำอะไรมันเหมือนมีคนอิจฉามันมีคนใส่ร้ายมันมีคนกลั่นแกล้งให้ระวังเรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือ บางทีคุณอาจจะอยากใช้ชีวิตชิลๆก็ได้อีกแบบหนึ่งเห็นไหมถือถ้วยเดินทางไปช่วงหน้าในอนาคตคุณอาจจะ ได้ผ่อนคลายตัวเองก็เป็นได้ได้ไปเที่ยวได้อะไรหรือว่าบางทีก็อาจจะไปเดินทางเพราะงานนะครับผม แต่สุดท้ายราศีมังกรไพ่ใบนี้ถามว่ามันบอกตอนไหนราศีมังกร เงียบๆก็จริงแต่ว่า บางคนก็ไม่เงียบนะผมใช้คำนี้บางคนตอนเด็กอาจจะเงียบแต่โตขึ้นมาแล้วอยู่กับคนที่สนิทจริงๆก็พูดเป็นต่อยหอยเลยก็เป็นไปได้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าเป็นคนเข้าสังคมจัด คุณน่ะมีสังคมนะเป็นคนที่เก่งในเรื่องการงาน popular ในวงการสังคมสรุป ยังไงราศีมังกรผมจะบอกว่ามันเป็นราศีคนเก่งคนบุกเบิกคนทำงานแล้วบางคนถ้าเป็นผู้หญิงดีๆเนี่ยที่เก่งๆเนี่ยอาจจะมีแมวติดตามหอยสอยให้ตามแมวนี่คืออะไรแมวเนี่ยก็คือ บางคนนะถ้าเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ๆโตๆคุณอาจจะมีลูกน้องมีสมุนคอยติดสอยให้ตามเป็นแมวดำตัวเล็กๆนะครับผม แมวดำตัวเล็กๆนี่หมายถึงลูกเบ้เป็นอะไรก็ได้นะผมจะบอกว่านักการเมือง อันนี้ไม่พูดชื่อนะ นักการเมืองคนหนึ่งอ่ะที่มีอิทธิพลสำหรับ ไม่พูดด้วยประเทศไหนนะแต่ถ้าพูดชื่อประเทศนี่คุณร้องอ๋อเลยเกิดราศีมังกร พูดตรงๆอ่ะพูดแบบชัดเจนเลย แล้วมีอิทธิพลมากแล้วที่อย่างหนึ่งคือเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่น เนี่ยก็คือเห็นไหม เนี่ยไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่า มีอำนาจมี อิทธิพล เนี่ยก็บ่งบอกถึงแต่ช่วงนี้ก็คือมีแมวดำแมวดำในที่นี้หมายถึงเบ้มีอะไรคือหมายถึงว่ามีคนที่คอย อ่ะ แล้วก็ผมจะบอกว่าไพ่อ่ะสำหรับชาวราศีมังกรช่วงเนี้ย The Moon แล้วก็ Knight of Cup แล้วก็ Queen of Wands ผมจะบอกว่ามันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่า บางทีการที่คุณไปไหนมาไหนเนี่ยให้ระวังหน่อย สำหรับราศีมังกร เพราะฉะนั้นเนี่ยการหักหลังการถูกโจมตีการถูกลอบทำร้ายก็มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่บอกให้กลัวนะผมจะบอกตรงๆไม่ใช่บอกให้กลัวบอกให้ระวัง เฉยๆนะครับผม และอย่างหนึ่งคือการที่คุณจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยบางทีคุณต้องถามใจตัวเองด้วยสำหรับชาวราศีมังกรว่า คุณทำมันได้หรือเปล่าคุณมั่นใจ 100% หรือเปล่าถ้ามั่นใจ 100% ทำไปได้เลยแล้วมันจะดีนะครับผมอย่ากล้าอย่ากลัวกล้ากลัวนี่ไม่ดีนะครับผมวันนี้แรงหน่อย ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีมังกรในเดือน นี้แล้วนะครับผมในเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้ก็ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีไว้ได้ที่ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิปหรือจะติดตามทางไลน์ ID ไลน์ OR ก็ได้ไลน์ OR ไลน์ OA หรือไลน์อะไรได้นะก็ทำไว้แล้ว วิธีการทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามทักครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปนะครับผม ก็จะดูทางไลน์ OA ก็ได้หรือว่าจะทางไลน์ ID ก็ได้คือผมเน้นทางไลน์ ID เป็นหลักนะใครก็ฝากกดติดตามทาง Line OA ด้วยนะครับผม ก็ Line OA ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็เผื่อไม่พลาดวัตถุมงคลของมงคลของหายากของแรที่ผมผลิตขึ้นมาเองหรือสิ่งที่ผมเก็บไว้นานแล้วใน Line OA ก็ฝากกดติดตามกด Line OA แล้วก็เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมหรือติดตามใน Line ก็ได้หรือทั้งสองอย่างได้ก็ดีนะครับผมก็ยังไงก็จะดูลายมือไพ่ยิปซียังไงก็ติดต่อทักไลน์ดีมาผมรับแค่3คนจำกัดต่อวันเท่านั้นนะครับผมทางไลน์ หรือ Line OA นะครับผมก็3คนจำกัดจะทักลายมือจะทักไพ่ยิปซียังไงมาหรือจะทั้งสองอย่างก็3คนจำกัดต่อวันนะครับผมถ้าเกินกว่านั้นขอปัดคิวนะครับผมเป็นวันอื่นไปแต่จะดูให้กับทุกคนแน่นอนแต่อาจจะจองคิวได้ช้าจองคิวได้เร็วยังไงก็แล้วแต่จะรับแค่3คนจำกัดต่อวัน ส่วนใครที่เห็นว่า ผมมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีดูอยู่2แบบด้วยกันคือไลน์คือแบบ VIP กับแบบธรรมดาใครที่ต้องการมาแบบสำนักงานนะครับผมก็จองคิวได้นะครับผมก็สามารถทักมาขอ location มาได้สำนักงานมีดูอยู่อย่างก็บอกแล้วว่ามี VIP ก็เป็นลายมือซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ทั้งหมดให้ผมโค้ดยาวๆโค้ดตัวๆไปเลยโค้ดแบบนานๆไปเลยโค้ดแบบเต็มที่ให้เป็นโค้ดส่วนตัวไป ที่สำนักงานหรือแบบธรรมดาที่สำนักงานลายมือพีซีจำกัดเวลาที่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับผมก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆกดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมเพื่อให้เขาไม่พลาดสิ่งที่ดีๆก็วันนี้ขอลาท่านเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ